สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป random กันในหัวข้อที่ว่า หลังดาวพฤหัสโยกย้าย ชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไร เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากดาวพฤหัสโยกย้ายเนี่ย ชีวิตของท่านเนี่ยจะพบทางออก โดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้หญิง โดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้หญิง ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินอย่างมากสำหรับท่านที่เป็นผู้หญิงเนี่ย มีดวงที่ว่าคุณอ่ะ อาจจะได้เงินแบบฟุกฟุก หลังจากดาวพฤหัสโยกย้ายนะคะ เรื่องหน้าที่การงานของคุณเนี่ย เรื่องหน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะหาจุดลงตัวพอดี คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูในสายงานได้ คนหลายคนเนี่ยเขาก็ต่างมองว่าคุณเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะ คุณเป็นคนที่แบบมีหัวทางด้านธุรกิจเป็นคนเก่ง ปัญหาหนักใจเนี่ยจะจบลงคุณจะมีชัยชนะ ในด้านสุขภาพเนี่ยท่านที่ป่วยมานานหรือป่วยเรื้อรังเนี่ยนะ คุณจะได้เจอหมอเก่งๆรักษาให้โรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่เนี่ยมันทุเลาเบาบางไป โดยเฉพาะ คนที่อยากจะตั้งครรภ์เนี่ย คุณมีดวงสูงในเรื่องการตั้งครรภ์ แม้แต่ว่าเรื่องหวยเรื่องอะไรก็มีสิทธิ์ถูกเหมือนกันนะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์เข้ามา มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ สุขภาพร่างกายของท่านจะดีขึ้น คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย น่าจะได้หมอเก่งๆมารักษาเลยล่ะ แล้วก็เป็นหมอแบบอาจจะเป็นหมอต่างชาติหรือไม่ก็คุณจะได้พบความอัศจรรย์ คุณจะได้พบความอัศจรรย์ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในหลายๆด้าน ให้กล้า ให้กล้าเปลี่ยน ให้กล้าเปลี่ยนแนวทางในการดำเนินชีวิตเนี่ย จะมีโอกาสที่จะหาเงินก้อนโตได้ สภาวะทางด้านการเงินของคุณเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากเลยนะ มันจะมีจุดสมดุลหรืออาจจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนน่ะ อาจจะมีเพื่อนของคุณน่ะ อาจจะมีเพื่อนของคุณชวนคุณไปทำงานด้วย แล้วมันเป็นงานที่ได้เงินดี จะมีเพื่อนน่ะชวนคุณไปทำงานด้วย แล้วเป็นงานที่แบบได้เงินค่อนข้างเยอะเลย ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ อาจจะเป็น อาจจะมี อาจจะมีการนัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วด้วยนะคะ หลังจากเนี้ย มีผู้หญิงคนหนึ่งต้องการจะคุยกับคุณ แต่เหมือนคุณน่ะ ไม่อยากให้เขากลับเข้ามาในชีวิตน่ะ เหมือนคุณน่ะ ไม่อยากให้คนคนนี้กลับเข้ามา อันนี้คือบล็อกเฟซบล็อกไลน์ มีใครบางคน มีใครบางคนอยากจะติดต่อคุณน่ะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่คุณน่ะไม่ชอบ มีผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะติดต่อคุณ แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่คุณไม่ชอบ คุณบล็อกเฟซบล็อกไลน์แล้วก็เลิกติดต่อกับคนคนนี้ไปแล้วท่านที่มีแฟนแล้วอ่ะ คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ค่อนข้างสูงเลยนะ ช่วงนี้เหมือนคุณอาจจะมีเรื่องเรื่องเครียดหรือเรื่องที่แบบมีความขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้นในจิตใจของคุณน่ะ เหมือนว่าคุณมีความรู้สึกว่าแผนการที่คุณวางเอาไว้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามเป้า แผนการที่คุณวางเอาไว้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการน่ะแต่คุณก็ยังโชคดีที่ว่าเออมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่อง บุตรบริวารคู่ครองหรือสำหรับสาวโสดเนี่ยนะ อาจจะมีรักต้องห้ามกับเด็กๆในปกครองก็ได้ คุณอาจจะได้แฟนเด็ก คุณมีดวงอาจจะได้แฟนอายุรุ่นลูกมีดวงจะได้แฟนเด็ก ก็ได้นะ สำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะได้แฟนแฟนเด็กเข้ามา คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ถ้วยรางวัล เงินจากต่างประเทศเงินที่มาจากทางใคร ช่วงนี้เหมือนคุณน่ะมีปัญหาบางอย่างที่ ทุกข์ใจคุณมีเรื่องบางอย่างที่กุ้มอกกุ้มใจอ่ะก็เลยแบบ เหมือนตาบอดอ่ะ คุณมีปัญหาบางอย่างที่แบบไม่สามารถบอกใครได้มีเรื่องกุ้มใจ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยเหมือนคุณน่ะยังไม่รู้จักปลงอ่ะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยยังไม่พบทางออกช่วงนี้คุณค่อนข้างเครียดกับปัญหาที่มันเข้ามาปัญหาทุกอย่างอ่ะมีทางออกเพียงแค่ว่าเราอ่ะต้องใช้จิตใจที่เข้มแข็งถ้าคุณน่ะมีความเครียดสะสมมากๆอาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้เหมือนคุณกำลังเครียดกับปัญหาบางอย่างอยู่ มีการทะเลาะวิวาทมีการสูญเสียมีปัญหากับ อาจจะมีปัญหากับผู้หญิงอายุมากกว่า คุณมีดวงจะมีปัญหา กับผู้หญิงผิวขาว คุณจะมีปัญหากับผู้หญิงผิวขาวหน้าตาดีเนี่ยเหมือนผู้หญิงผิวขาวหน้าตาดีจะทะเลาะกับคุณแล้วก็หันหลังให้กันแยกย้าย ให้ระวังโรคหวัดโรคไซนัสโรคภูมิแพ้ นะโรคที่เกี่ยวกับโรค เอ่อน้ำกัดเท้าโรคหวัดโรคไซนัส ช่วงนี้ถือว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณมีดวงจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ คุณมีดวงจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ อาจจะเป็นคนจีนหรือคนที่แบบ อ่า ผิวขาวอ่ะ มีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นคนผิวขาว ช่วงนี้เหมือนมีคนพยายามอยากจะเอาชนะคุณนะ กำลังจะได้เงินก้อนโตค่ะ เงินก้อนโตกำลังจะเข้ามา เหมือนคุณก็ยังมีความหนักอกหนักใจในเรื่องความรักอยู่ดีอ่ะ ปัญหาเรื่องความรักยังเป็นปัญหาหนักสำหรับคุณน่ะ เหมือนคุณยังมีเรื่องกุ้มใจในเรื่องความรัก อาจจะเป็นรักสามเศร้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มีปัญหาเรื่องความรักเข้ามาทำให้ ไม่ค่อยจะสบายใจไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ